ไฟป่าและหมอกควันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญนะคะซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือโดยย้ำว่ารัฐบาลพร้อมให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้านโดยเน้นการแก้ปัญหาแบบบูรณาการค่ะ ที่กองพลฐานราบที่ 7 ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ของภาคเหนือ โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
นายกรัฐมนตรีระบุว่าการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันครับเป็นปัญหาที่ทุกส่วนต้องร่วมกันแก้ไข โดยต้องจูงใจให้ประชาชนงดการเผาในพื้นที่การเกษตร และกำชับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หาแนวทางการแปรรูปวัสดุทางการเกษตร ทดแทนการเผา สร้างรายได้ให้เกษตรกร โดยขอให้ทำอย่างจริงจัง เพื่อแก้ปัญหาในระยะยาว และขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดพื้นที่เฝ้าระวังไฟป่าหมอกควันให้ชัดเจนส่วนปัจจัยจากต่างประเทศนะครับมีการพูดคุยกันกับต่างประเทศ และขอให้กระทรวงการต่างประเทศติดตามอย่างเร่งด่วน รวมถึงขอให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมทำระบบตรวจสอบค่าคุณภาพอากาศ และแจ้งเตือนประชาชน ขอให้ดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่เสี่ยง และดูแลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ซึ่งหากต้องการความช่วยเหลือด้านใด สามารถแจ้งต่อรัฐบาลได้ทันที โดยไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีกันครับ
เจ้าหน้าที่เองก็สำคัญมากๆไม่เข้าไปแล้วก็จะไปมีเรื่องอุบัติเหตุอะไรอีกนะคะก็ขอให้ดูแลเจ้าหน้าที่ตรงนี้ให้ดีด้วยนะคะแล้วก็ต้องการอะไรเพิ่มเติมจากทางส่วนกลางก็ให้รีบแจ้งมาเพราะตอนนี้เราก็ยังก็ใกล้เข้ามาแล้วล่ะแต่ยังพอมีเวลาที่จะคอย เตรียมความพร้อมให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและ
หลังจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ตรวจเยี่ยมแถวผสมเจ้าหน้าที่จากกองทัพภาค 3 ปภ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 และมอบสิ่งของช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานสำหรับเป้าหมายการดำเนินการป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของจังหวัดเชียงใหม่ตั้งเป้าปรับลดจุดความร้อน พื้นที่การเผาจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและจำนวนวันที่มีค่ามลพิษทางอากาศเกินค่ามาตรฐานลง20%จากปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็เป็นการตรวจความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเมื่อวานนี้มีทั้งทหารตำรวจรวมไปถึงจิตอาสาเหยี่ยวเสือไฟนะครับและยังมีพี่น้องประชาชนในเครือข่ายมาร่วมให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีกว่า
ค่ะ
1,100 คน